เปิดนานหรือยังนี่
อะไรอ่ะ
ตลาด
ฉันเปิดตีสองตีสามคุณหมูพูดแต่จริง
สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่าน วันนี้ภาษาจะพาทุกท่านไปแวะช้อปปิ้งนะครับ จับจ่ายตลาดตอนเช้าที่ตลาดประปายุคใหม่โคราชนะครับ ซึ่งเป็นตลาดที่ใหญ่อีกตลาดหนึ่งของโคราชเลยทีเดียว เนื่องจากช่วง กลางเดือนที่แล้วนะครับ เป็นช่วงที่ น้ำท่วมเมืองโคราชนะครับ ซึ่งตลาดประปาก็ได้รับผลกระทบบ้างนะครับ มีน้ำท่วมเป็นบางส่วนนะครับ แต่ยังไงก็แล้วแต่นะครับ ตลาดนี้ก็ถือว่าเป็น ขวัญใจของพ่อค้าแม่ค้านะครับ เพราะว่าหนึ่งคืออยู่ใจกลางเมืองนะครับ แล้วก็การเดินทางสะดวกสบาย ที่จอดรถ ก็มีอย่างเพียงพอนะครับ และที่สำคัญนะครับ มีการ อยู่ติดกับตลาดอีกตลาดหนึ่งซึ่งเป็นตลาดค้าส่งผลไม้ ซึ่งเป็นตลาดสุรนครนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครอยาก จะจับจ่ายผลไม้นะครับ คือค้าส่ง รับไปขายอะไรพวกนี้นะครับ อยู่ตลาดสุรนคร ส่วนตลาดประปาเนี่ยก็จะเป็นของสดนะครับ พวกผัก เนื้อสดต่างๆนะครับ ซึ่ง ที่ตลาดนี้ก็ มีการป้องกัน การแพร่ระบาดของ โรคโควิดเหมือนกันนะครับ ซึ่งไม่ค่อยได้รับผลกระทบเท่าไหร่นะครับ มีการตรวจแล้วนะครับ ไม่มีผู้ติดนะครับ
มาข้างในก่อน
ที่นี่นะฮะ ซึ่งในตลาดเนี่ยเป็นเสน่ห์นะครับ
เปิดนานหรือยังนี่
เสน่ห์อีกอย่างหนึ่งของตลาดประปาก็คือ
ตลาด
จะมีผักสด ซึ่งมีทั้งราคาปลีกและราคาส่งนะครับ มีทั้งอาหารสำเร็จรูปนะครับ เครื่องใช้ต่างๆ แบ่งเป็นโซนๆเลยนะครับ ซึ่งโซนนี้จะเป็นโซนทางเข้าด้านหลังนะครับ จะเป็นค้า อาหาร สำเร็จรูปแล้วก็ผักสด ผลไม้นะครับ
อันนี้สละหรือว่าระกำ
พอเข้าไปด้านในเนี่ยก็จะเป็นพวกแผงเนื้อ
อ๋อสละพวงมาลีโลเท่าไหร่แม่
หมูไก่อะไรต่างๆนะครับ แล้วก็จะมีโซน
อ๋อครับ
แยกออกเป็นโซนๆนะครับ
มะม่วงโลยี่สิบห้าบาทเนาะ
โซน ของชาวบ้านที่อยู่ต่างอำเภอนะครับ
หวานใช่ไหมมะม่วงหวาน
นำผักผลไม้จากต่างอำเภอเนี่ยเข้ามาขายซึ่งเป็นสินค้า
อ๋อครับแม่
มีคุณภาพและก็ราคาถูกนะครับ
นี่ปลาร้าโหน่งนะครับ
อันนี้จะเป็นน้ำปลาร้านะครับ
อันนี้สองโล โลเท่าไหร่นะ
เจ้าดังของที่นี่เลยนะครับ
ครับ แล้วปลาตัดหัว
น้ำปลาร้า นี่มีทั้งปลาร้าหน่องปลาร้าตัวนะครับตัดตัวตัดหัว
โลสี่สิบเอาโลหนึ่งนะครับ ก็
ขายถูกนะครับ
กะปิด้วย
โลสามห้าสี่สิบบาทนะครับ พ่อค้าแม่ค้าเนี่ยก็จะนำต้มนะครับ
ครับ
นำปรุง เพื่อที่จะ
สิบสองบาท
ทำเป็นน้ำ
สิบสามบาท
ปลาร้าส้มตำนะครับ
ครับ
เป็นทั้งหมดเท่าไหร่ครับ ร้อยสิบบาท
ปลาร้าร้อยสิบบาท เดี๋ยวก่อนคิดก่อนเด้อ ร้อยห้าสิบสองบาท
อืมเนี่ยค่ะน่ารักนะครับ เสร็จจากโซนนี้ก็จะเข้าไปด้านในนะครับ ด้านในก็จะเป็น มีแผงอาหารสำเร็จรูปนะครับ ข้าวแกง นะครับ โปรดสวมหน้ากากด้วยนะครับ สวมแมสนะครับ เวลาเข้าตลาดนะครับ แล้วก็จะเป็นแผงพวกเนื้อ แผงหมูแผงไก่ ซะส่วนใหญ่นะครับ ซึ่งอยู่ในโซนนี้ด้วยนะครับ ช่วงนี้ตลาดเงียบไหมแม่ คึกคักไหม ยังใช่ไหม ยังไม่คึกคักใช่ไหม อันนี้อะไรอ่ะ
ปลาร้าบด
อ๋อ ถ้าใครต้องการเนื้อสดๆ หมูสดๆ ไก่สดๆ ก็มาที่ตลาดประปาได้นะครับ สดแน่นอน ตอนนี้ก็เปิด เป็นทางการนะครับ ไม่มีปิดนะครับที่นี่นะครับ เช้ายันค่ำ ค่ำยันดึกเลยทีเดียวนะครับ ตลาดประปายุคใหม่โคราชนะครับ โซนนี้จะเป็นโซนตรงกลาง ตรงกลางเนี่ยจะเป็นสินค้าผักผลไม้ จากชาวบ้านต่างอำเภอนะครับนำมาวางขายนะครับ ซึ่ง จะได้สินค้าราคาถูกและมีคุณภาพนะครับ นั่งรถไฟมาจากต่างอำเภอ ต่างๆของโคราชนี่แหละนะครับ มีทั้งผักบุ้งผักนาต่างๆ หอย ปูปลามีหมดนะครับ ราคาไม่แพงนะครับ บางทีก็มีพวกพ่อค้าแม่ค้าเนี่ยมารับซื้อไว้แล้วก็เอาไปขายต่อก็มีนะครับ เนี่ยจะเป็นโซนตรงกลาง และโซนด้านขวาก็จะเป็นโซนตลาดสดเหมือนกันนะครับ ซึ่งขายพวกน้ำพริกผักผลไม้อะไรพวกนี้มีหมดเลยนะครับ อันนี้แหละตลาดประปายุคใหม่นะครับ ถ้าใครมาโคราชก็อยากจะแวะมาจับจ่าย กับข้าวนะครับเอาไป ทำกับข้าวกินกับเพื่อนกับฝูงก็แวะมาซื้อที่นี่ได้นะครับมาตอนไหนก็เจอนะครับตลาดประปา อยู่ตรงข้างๆกับ โรงเรียนอนุบาลนะครับหรือตึกคอมนะครับตึก ไอ ที นะครับของโคราชนี่เองนะครับ เดินทางมาสะดวกมีที่จอดรถสะดวกสบายนะครับ เอาละนะครับเพื่อนๆทุกท่านนะครับ ชมบรรยากาศรอบๆของตลาดกันเลยดีกว่านะครับ ขายดีไหมป้า
ขายดีค่ะ
บวบเขาเรียกบวบอะไรนะ
นี่บวชเตรียมจ้ะ
บวบเหลี่ยมนะ
จ้ะ
จะไปใส่ต้มปลาร้า ค่ะ จานปี๊บถุงเท่าไหร่เลย
สามสิบสามบาทจ้ะครึ่งกิโลสิบเจ็ดจ้ะ
โลเท่าไหร่นะ
สามสิบสามบาทจ้ะ
สามสิบสาม วันนี้ภาษาก็พามาชมตลาดแล้วนะครับ ถ้าทุกท่านชอบก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้กับทางช่องภาษา Channel ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆ และจะนำแนะนำสถานที่ต่างๆ ที่ไปเจอมาให้มาอัปเดตให้กับทุกท่านได้ชมกันในคลิปต่อๆไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอลาทุกท่านไปก่อน สวัสดีครับ